เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในเมืองเอริดู ที่ตึกเจนัสควอเตอร์บนถนนสาย สิบสี่ กลุ่ม Hollow Raider ที่ชื่อ Cunning Hares กำลังหลบหนีหลังขโมยกล่องปริศนา เป้าหมายของภารกิจที่พวกเขารับมา และที่ต้อนพวกเขาจนมุมนั้น คือกลุ่มอาชญากร Red Fang สุดโฉดนำโดยจอมร่ำไห้ซิลเวอร์ที่ชะตาเกิดพลิกผันทำให้ในความชุลมุนดังกล่าว พวกเขาทั้งกลุ่มถูกส่งไปยัง The Hollow ปรากฏการณ์ธรรมชาติใหม่ที่ภายในมิติมีแต่พวก Ethereal ปีศาจสุดอันตรายเต็มไปหมด เอาเลยเว้ยกูเริ่มเล่นแล้วครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Zenless Zone Zero มาเราจะมาเช็คกันนะครับว่า ซี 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 เกม Urban Fantasy ที่หลายคนรอคอยเนี่ย มีอะไรรอเราอยู่บ้าง Let's go วิ่งได้ฮะอ่า สวย มาดิ ไอ้พวกปีศาจนี่โอ้โห combo แม่งเท่ว่ะ โอเค น้องใช้ดาบแล้วอ่าโอเค ต่อ combo ไปตัวหลังได้เลย สวยดิ ถ้างั้นก็ไม่ต้องกดล็อกเลยฮะเนี่ยผมไม่ได้กดล็อกอะไรเลยนะโจมตีเฉยๆอันนี้อ๋อโอเค อันนี้เป็นหลบ ถ้าหลบแล้วตีอ่ะ ก็จะเป็นอีกท่าหนึ่งปะคลิกขวาแล้วคลิกซ้าย ปุ๊บปุ๊บนี่จะสังเกตนะครับว่าใช่ครับผมเล่นในคอมพิวเตอร์นะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมีในคอมพิวเตอร์ด้วย แต่ว่าก็มีในคอนโซล iOS แล้วก็ Android เหมือนกันนะครับ โอเค เวลาเราโจมตีเราสะสมพลังงานแล้วก็เปิด ulti ได้ฮะ อ่า เข้าใจได้ งัดขึ้น อ่า มันงัดขึ้นสองรอบได้ปะได้อ๊บต่อ combo ยังไม่ได้เมื่อกี้ แต่น่าจะต่อได้แหละ นี่ไง นี่ไง เฮ้ย เท่จัด ต้องมีพวกเบียวๆแน่นอนฮะ ที่ต่อ combo แบบศัตรูไม่ได้แตะพื้นอะพอแอนบี้ตั้งตัวได้หลังตกลงมา เธอก็พบเข้ากับบิลลี่คิดอีกหนึ่งสมาชิกแห่ง Cunning Hares ที่เหลือก็แค่ตามหาหัวหน้ากลุ่มของพวกเขาเอ้ยผมได้เล่นเป็นบิลลี่แล้วเหรอ อ๋อ อันนี้สอนเราเรื่องค่า daze น่าจะทำให้ศัตรู stagger ปะถ้าเกิดว่าตีไปเรื่อยๆศัตรูน่าจะติด stun อ่าใช่ฮะ นี่ไง แล้วก็อื้อหือโคตรเท่เลย อ๋อ space เป็นเปลี่ยนตัวละคร โอเค เปลี่ยนกระทันหันเลยนะ ดูดิ ผมชอบว่ะ ฮึบอืมโอ้โหชอบเดี๋ยวลองงัดขึ้นอากาศด้วยแอนบี้ดู แล้วก็เรียกบิลลี่ออกมายิงอึ๊บ นี่ โคตรเท่คลิกซ้ายก็จะเรียกออกมาทางซ้าย คลิกขวาเรียกออกมาทางขวาอย่างงี้ป่ะ แต่บิลลี่ไม่ค่อยต่างป่ะวะ เพราะว่าบิลลี่เรียกออกมา บิลลี่ก็ยิงรอบตัวฮะ อืม เมื่อกี้หลบพอดีป่ะ เฮ้ย คือ โอ้โห แล้วต่อ ต่อเนื่องได้รัวๆเลยฮะ คือเมื่อกี้คือต่อ สองสามรอบเลยเว้ย เมื่อกี้คือตอนที่ผมฟันน่ะ ตัวละครผมมันก้มลงพอดีฮะอ๋อฟินจัดเนี่ยฮะ skill ultimate เพราะว่าเราได้ค่าเดซิเบลต่อเนื่อง สามพัน point กดได้เลยนะเนี่ย เฮ้ย ของบิลลี่ อ่า เป็นยิงรอบตัวฮะ โอ้โห ทีเดียว wipe out เลยว่ะทว่าทันใดนั้นเอง โจทย์เก่าเจ้าซิลเวอร์ก็ปรากฏตัว ด้วยความเข้ากันได้กับเอเธอร์ที่เป็นศูนย์ เขาจึงถูกมิติ Hollow กัดกร่อน แล้วกลายเป็น Ethereal ขั้นสูงไปซะเอง โอ้ยหัวหน้าเมื่อกี้มันกลายเป็น Ethereal ไปแล้วฮะ พวก Hollow อย่างนี้หรอหืมเข้าใจแล้วทำไมเรียกว่าพวก Hollow โอเคถ้าเกิดว่ามีแสงสีทองเกิดขึ้นมาจากตัวศัตรูเนี่ย กด space ได้ อ่า เพื่อเคาน์เตอร์ฮะ แล้วก็ยิง support ไฟต่อ อ่า สวย โอเค เราสามารถฟาร์ม skill support ได้ฮะ ถอย เออสวยนี่มา กดโดนเต็มๆเมื่อกี้ออกมันนอนแล้วว่ะ เปิด skill ulti เลยได้ปะ อืมงัดขึ้น สวย วู้ อึ๊บนี่ โอ้โหเท่เลย <laughs> บิลลี่มันแบบ warp ยิงรอบตัวเลยฮะเมื่อกี้ มาดิ นี่ยิงติด stun ด้วย ไม่เท่าไหร่นี่หว่าหุยยังไม่ตายวะเฮ้ยโหมันมาเรื่อยๆเลย สถานการณ์ไม่ดีคงต้องหนีกันก่อน ในอีกฝั่งหนึ่งนิโคหัวหน้าทีมที่รอดจาก The Hollow ตรงรีเข้าหาเราสองพี่น้อง Proxy ในตำนาน codename Phaeton เพื่อขอความช่วยเหลือ แน่นอนว่ามีค่าใช้จ่ายแหละนะ โอ้โห เราเป็น Legendary Proxy เลยเหรอวะมันก็เท่เกินพี่ชาย เข้ามาถึงก็เอารางวัลก่อนเลย รางวัลในเกมเขาแจกเยอะมากตอนเนี้ย
Excuse me,
เอ๊ตัว ละครฟรีหนึ่ง
is there something I can...
ตัวคล้ายๆแฟรงเกนสไตน์เออเป็นเป็นแฟรงเกนสไตน์ฮะ โอเค เข้าใจได้มา สามพัน เดนนี่ฮะ แล้วก็ได้ ห้า บูปองเซียนกาชานะเกมกาชาจะให้ผมไม่เซียนกาชาได้ยังไง ใช่ไหมลูกเกมสวยอะเล่นในคอมแล้วสวยจัดเลย ผมยังไม่ได้ไปลองเล่นในโทรศัพท์นะฮะ interior ทุกอย่างชุดเสื้อผ้าเหมือนแทบไม่มีตรงไหน overlap กันเลยฮะปังบูหกนี่ยังไงเนี่ยอ๋อแล้วอ๋อคือน้องเปิดประตูเปิดประตู <laughs> น่ารักจังเออผมมีภารกิจต้องไปคุยกับนิโคนะนิโคน่ารักอะอย่างเดททรงนี้ก็คือมาขอความช่วยเหลือเราบ่อย แล้วไม่จ่ายตังค์นะค้างนี่เป็นเดือนแล้วนะเห็นว่าเอาไปไปไปทำงานก่อนแล้วกันครับ เอช ดี ดี System Hollow Deep Dive เป็นตัวเจาะเข้าระบบ Hollow เนาะนี่ไงมันเป็นโซนจริงด้วยครับ มันมีธาตุด้วยนะเนี่ยดูทรงผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันมีธาตุเอาจริงๆเออธาตุที่แนะนำมีน้ำแข็งกับอีเทอร์ฮะตอนนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าตัวละครที่ผมใช้เนี่ยเป็นธาตุอะไร แต่เดี๋ยวลงไปก็รู้เล่นโหมดท้าทายแล้วกันนะตึงเครียดเอาไว้ก่อนนะก็คือตอนนี้เนี่ยเนื้อเรื่องมันจะบิดกลับไปที่ฝั่งของแอนบี้แล้วก็บิลลี่ป่ะ Proxy อย่างเรานั้นใช้ระบบที่ชื่อ เอช ดี ดี เจาะเข้า The Hollow ได้ผ่านหุ่นแบงบูตัวน้อย เป็นเหมือน วี อาร์ นั่นแหละโดยวิธีนี้ทำให้เราสามารถเข้าสู่ Hollow ได้ตรงพิกัด และช่วยบิลลี่กับแอนบี้ไว้ได้ทันเวลา อ๋อ เราได้ใช้ระบบ เอช ดี ดี เองเลยฮะเฮ้ยเจ๋งว่ะ ทรงมันจะเป็น puzzle ป่ะเนี่ย แรกๆยังไม่มีอะไรเนาะ
Fortunately, there are no ethereals on our tail.
อ่านี่เราต้องไปตรงธงครับ
Pushing to the exit.
ผมไม่มั่นใจว่าไอ้ที่มันเป็นบางบูที่มันหัวร้อนหน้าเข้มๆอยู่ตรงนั้นนี่คือเป็นรางวัลหรือว่าเป็นตีนเนี่ย อันนี้คือขึ้นไปเก็บได้ด้วย อ่านี่ไงเก็บพวกโพลีโคงโพลีโคมจากตรงนี้ได้ครับผม เราสามารถขึ้นไปเก็บพวก coin พวกอะไรอย่างนี้ได้ ได้เดนนงเดนนี่มาฮะ อันนี้คืออะไร ขอบคุณมากได้แปดร้อยอันนี้น่าจะตีนฮะอึ๊บใช่ไหม อันนี้ไงโดนแฮกมีอุปสรรคครับผมไปได้ไม่ง่ายๆหรอกนี่ต้องสู้ทุกครั้งที่เจอไอ้สีแดงๆเมื่อกี้ได้เลยยังไงก็อยากสู้อยู่แล้วอุ้ยฟันไม่ค่อยเข้าเลยโอ้โหเราเลือกโหมด hardcore มานี่เนาะมาดินี่กูเป็นแล้วเว้ย Impact Frame มันโคตรเท่เลยว่ะเกมเนี้ย มันเท่เกินพูดจริงๆโคตรเบียวเลยผมอยากรู้ว่าตัวละครอื่นจะเล่นมันแบบนี้หรือเปล่าฮะก็คงต้องเก็บตัวละครไปเรื่อยๆฟันเข้าแรงด้วยนะประเด็น ฮ่อ แต่เราฟันมันเข้า นิดเดียวเองฮะ
Evade now.
ต้องเตรียมหลบไอตัวนั้นระยะไกลตัวระยะไกลก็คือไม่ถือดาบเนาะฮึบนี่กูเห็นไม่ได้แดก มาเร็วแอนบี้ สวย เรียบร้อย ปิดฉากอ่า wipe out ไม่มีบอสนะฮะโอเคแล้วเราก็กลับมาตรง puzzle นะฮะ โอเคเมื่อกี้ได้ polychrome มา
Ethereals.
อุ้ยมันตามเข้ามาแล้ว ชิปหาย อ๋อโอเคทุกครั้งที่ผมขยับมันขยับมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่นี่นี่
It'll be faster if we keep to the track.
อ๋ออันนี้จะเร็วมากกว่ามันประมาณสามเท่าปะเหมือน warp ปะแหละไปแล้วมันมาได้เหมือนเราไหมวะปุ๊บเคนี่คือเหรียญเฟืองมีการบอกด้วยนะหนีก่อนสำคัญที่สุดอย่าเพิ่งงกเหรียญตอนนี้เลยหรือไม่งั้นก็คือให้บิลลี่จัดการฮะกูงกเหรียญน่ะแฮกดิบิลลี่เราจะต่อต้านทุนนิยมไปอุ้ยโอเคบิลลี่จะได้รับ damage ฮะเพราะว่าเราไม่ยอมจ่ายตังค์โอเคโดน damage นิดเดียวเองไม่เป็นไรได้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 มันไม่ตามฮะโอเคมันใช้ลิฟต์เหมือนเราไม่ได้แล้วก็เสร็จแล้วฮะ mission ต้องมาโซนสุดท้ายก่อนเนาะอุ้ยอุ้ยไอตัวบอสเมื่อกี้เปล่าวะหรือคนละตัวถ้าจะคนละตัววู้เปิด ulti เลยดีกว่า
Enter maneuver.
มาดิ กูเปิด ulti
Eliminating target.
ไปหนู อืมสวยเข้าไปเกือบครึ่งแล้วฮะตอนนี้เราควรจัดการลูกกระจอกก่อนปะวะไม่เป็นไรเราแทงหลังมาได้ครับอืมไม่ได้แดก <laughs> ไม่ได้แดกโว้ย โอเคฟันขึ้นก่อนฟันขึ้นก่อน สวย อืม
Locked on target.
วู้ <laughs> เฮ้ย โอเคโอเคสลับได้เมื่อกี้ไม่โดนแต่ว่าไม่ได้เคาน์เตอร์ฮะไม่เป็นไร อืมติดตันติดตันอ้าวโอ๊ย โอ๊ย น้องเจ็บหนักแล้วฮะตอนนี้
Confirmed.
มานี่ แอนบี้งัดขึ้นสวยจบวู้ โอ้โหเท่จังวะบิลลี่อืมดาบน้องเป็นไฟฟ้าแน่เลยเนี่ยพวกนี้ต้องโจมตีคอฮะมันถึงจะตาย หลังฝ่าพวก Ethereal มาได้เราก็แค่สั่งให้ทั้งคู่วิ่งทะลุกำแพงออกมาตรงๆเพราะมองจากข้างในอาจเป็นเพียงสิ่งกีดขวางสุดแข็งแกร่งแต่ในความจริงอาจเป็นทางออกก็ได้ใน Hollow น่ะเชื่อทุกอย่างที่ตาเห็นไม่ได้หรอกนะช่วยคนแล้วที่เหลือก็ต้องกลับไปช่วยเอาของเราไม่ได้มีข้อมูลมากเกี่ยวกับของที่อยู่ในกล่องนั่นรู้ก็แต่ตอนนี้นิโคมือดีหยิบ ยู เอส บี จากซิลเวอร์มาได้แปลว่าข้างในกล่องอาจเป็นของสำคัญอย่างข้อมูลหรืออะไรสักอย่างเราตกลงช่วยเหลือ Cunning Hares ไม่ว่าจะด้วยน้ำใจ หรือเงินที่พวกเขาค้างเราอยู่หลายเดือนก็ตาม แต่ตอนนี้ถึงเวลาเราออกไปสำรวจกิจการอื่นๆในเมืองก่อน โอเค เราต้องไปกู้ข้อมูลในแฟลชไดรฟ์เนาะได้คุยกับพวกนี้ไปก็โดนต่อราคาไปเปล่าๆฮะ Interknot นี่ก็เหมือนเป็นแบบว่าเครือข่ายการติดต่อกันระหว่างพวก Proxy พวก Hollow Raider อะไรอย่างงี้ป่ะ เราสามารถเลือกรับภารกิจได้ด้วยก็เป็นจุดรับภารกิจนั่นแหละเนาะ Monster Compendium ก็อยู่ตรงนี้เนาะเป็นไฟล์ Monster เท่ว่ะ Metro Goblin ตัวเมื่อกี้เลยเอ้เดี๋ยวผมได้รับ Polychrome ทุกครั้งที่ผมอ่านข้อความเหรอ กดกดไปเลยแล้วกัน ผมไม่รู้ว่ามันได้ทุกทีเลยที่ผมกดอ่านเนี่ยฮะ สิบสอง Polychrome โอเค ไม่อ่านแล้วกัน <laughs> อ๋อแบงบูคืออยู่ร่วมกับมนุษย์หมดเลยเว้ย มีตัวที่เป็นมาสคอตร้านด้วยครับเมื่อกี้น่ารักว่ะ เมืองคือ detail detail ไม่รู้ว่าใหญ่แค่ไหนฮะ กดดู map ยังไม่ได้สวัสดีครับ คุณลุง คุณลุงก็ยังดูไม่ได้แก่ขนาดต้องใช้ไม้เท้านะลุง มันมันเป็นคุณแพนด้า <laughs> ตอนแรกนึกว่าเป็นตุ๊กตาเว้ย คุณแพนด้าสวัสดีครับ บนโต๊ะตรงหน้าคุณแพนด้ามีเหรียญหลากสีวางอยู่กองหนึ่ง และเดนนี่ที่ถูกทาด้วยหลากหลายสีอ๋อยน่ารักจัง ไปที่แผงขายหนังสือพิมพ์เพื่อขูดบัตรอ่ะมามา นอนฮัสกี้โอ้ยเป็นหมาจริงๆเว้ย ตอนแรกนึกว่าจะเป็นหมาพูดได้ ในแต่ละวันสามารถขูดบัตรได้หนึ่งครั้ง อันนี้คือขูด อ๋อขูดเองได้ นี่ได้รับ สองพันแปดร้อยแปดสิบแปด เดนนี่ แล้วก็มาอ่านข่าวตามเนื้อเรื่องตรงนี้ได้ด้วยเหรอ เนี่ย ตามอ่านได้หมดเลยฮะ เนื้อเรื่อง เออเจ๋งว่ะ เนี่ยเราต้องไปตอบรับคำขอของ General Shop เขาอยู่ตรงนี้เลย เอาเร็วๆก็ร้านขายบะหมี่สั่งวัตถุดิบมา แต่คนขับดันหลง จี พี เอส เข้าไปติดใน Hollow ซะได้ เถ้าแก่ก็อยากให้เราไปดูหน่อย ส่วนคำขอร้าน Box Galaxy ร้านขายอุปกรณ์เกมบังหน้า ที่จริงๆ เปิดธุรกิจขายอุปกรณ์อัพอาวุธ ก็ดูเหมือนจะมีของไปหายใน The Hollow เลยอยากให้เราไปหาให้ด้วย แน่นอนว่าได้ sample มาใช้ฟรีด้วยนะ ของ buff ตัวละครนี่เองฮะ W Engine เอามา buff การโจมตีไฟฟ้าได้ป่ะเมื่อกี้เนี่ยเสริมพลังทีก็ต้องใช้ไอตัว W Engine แบตเตอรี่ที อ่ะเรียบร้อย เท่ว่ะโคตรเท่เลยมีแอนิเมชันส่วนตัวด้วย ถ้ามันไม่ใช่ W Engine ที่เข้ากันได้มันก็ใส่ไม่ได้ฮะ แล้วก็เรา level up น้องได้ด้วย ผมยังไม่ได้ลองเล่นเป็นเจเลยฮะมันมี skill นู่นนี่นั่น เดี๋ยวคอยแป๊บนึง แต่ว่าเจเป็น Ethereal เนี่ยว่ะภารกิจช่วงแรกๆเหมือนมันใช้ Ethereal เยอะฮะ จะอัปเกรดไว้ไหมอะจะได้ลองใช้เจเป็นตัวต่อไปด้วยเนี่ยเวลสามละ อันนี้ตัวละครที่ผมเพิ่งปลดล็อกครับ เหมือนจะใช้เลื่อยปะเป็นตัวตีกายภาพครับ อยู่กลุ่มที่ชื่อว่า Victoria Housekeeping อัพแอนบี้มาด้วยก็ได้ไปเพราะว่าไหนๆแอนบี้ก็ได้อาวุธเสริมแล้วเนาะแล้วก็บิลลี่ฮะอัพด้วยอ่ะไปไปไปอ่านี่ปลดล็อกแล้วครับผมมันคือฟังก์ชันปรับความถี่นั่นเองครับ ปรับความถี่ก็คือกาชานั่นเองโอ้โหแม่งคือลือใช่ไหมผมเลือกหมาป่าไม่ได้เหรอ อ๋อนี่ได้ฮะวอนไลคอนเนี่ยมันเป็นธาตุน้ำแข็งครับ ซึ่งดูเหมือนภารกิจแรกๆเนี่ยมอนมันแพ้ธาตุน้ำแข็งกันเยอะ ก็คือฝึกซ้อมเล่นเป็นตัวนี้ปะเข้าใจได้ เผื่อเรามีตัวนี้จะได้เอาไปใช้ โอ้ เป็นตัวตีระยะประชิดครับ แล้วก็นี่ไงตีไปเรื่อยๆ มันก็จะมีธาตุน้ำแข็ง proc ขึ้นมา ศัตรูก็จะติดเห็นปะ status น้ำแข็งครับใกล้เต็มแล้วครับตีด้วยธาตุน้ำแข็งเรียบร้อยนี่ไงเห็นไหมศัตรูจะติด freeze ครับแล้วก็กดค้างได้ด้วยเหรอเอ้ย เพิ่งรู้โอเคอันนี้เพิ่งรู้ว่ากดค้างได้ฮะถ้าเรา dash มากด E ได้ปะลองดิ ต่างออกไปปะต่างนะอ๋อเดี๋ยวมันใช้ skill E ค้างได้ด้วยเหรอไหนลอง โอ้ทำไมเพิ่งมาบอกกันหรือมันบอกแล้วแล้วผมไม่อ่านวะ ลอง ulti ดิ อึ๊บ อึ๊บ หมดตี้ นี่ เรียกน้องเลื่อยมา ฮ่อแอบช้าแต่ว่าแรงกว่าอ่ามีท่า stun ค้าง แล้วก็เอาเจ๊ออกมาเล่นดิ เจ๊โจมตีด้วยอะไรอะกระเป๋าเหรอ เป็นกระเป๋าที่พกปืนเอาไว้ด้วยปะเจ๊เป็น crowd control แน่เลย เนี่ย ทรงนี้ปึ๊บ โอ้ นี่ไงมันเป็นอีเตอร์จริงๆด้วยฮะ เออ W Engine เนี่ยฮะ ต้องใช้สิ่งที่เรียกว่า Encrypted Master Tape ในการเปิด Channel Stable มีโอกาสได้ Agent แล้วก็น่าจะมีโอกาสได้ของอื่นๆด้วยฮะ ถ้าเกิดว่าเปิด สิบ ครั้งมันก็คือลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ เรามี Master Tape ยี่สิบเอ็ด อัน ปรับความถี่ สิบ ครั้ง จูนอะจูน Come on อ่าได้ W Engine B rank ฮะ W Engine อีกแล้ว ได้ W Engine เยอะว่ะ อันนี้ rank A เอ้ย เป็นเลื่อย เจ๋งเจ๋งเรามีน้องพอดี rank B เหมือนกัน เหมือนว่าถ้าเป็น rank A มันจะมีแอนิเมชันของตัวเองนะ เอ้ย อะไรวะเนี่ย rank A Fossilized Core ไดโนเสาร์เหรอ แกนดึกดำบรรพ์ฮะ นี่ rank B เหมือนกัน rank B ฮะ ก็ได้ rank A มา สอง อันอยู่นะ ไม่เลวร้ายฮะ มันลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้า ครั้งครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเปิด สี่สิบ ครั้งเนี่ย เราจะได้ Agent rank S แน่นอน เปิด หก ครั้งก็ได้ rank A ฮะ เปิด สามร้อย ครั้งจะเลือก Agent ได้ เจ๋งว่ะไปเราเข้า เอช ดี ดี ฮะ ไปทำภารกิจของซูซี่แล้วก็ช็อปกัน อันนี้คือคำขอของร้าน W Engine ครับ ไปตามหาเครื่อง W Engine ที่หายไป ซึ่งถ้าเลือกตัวละครก็แน่นอนฮะ
Standing by.
เราต้องเอาเจ๊นำอยู่ แล้วช่วงแรกๆ
Need some.
อัพเจ๊ไว้เยอะหน่อยก็ได้ เพราะว่าศัตรูมันแพ้อีเตอร์เยอะฮะ ถ้าเกิดว่าถึงเวลสิบแล้วผมมีของพอผมสามารถเลื่อนขั้น Agent ได้ด้วยนะ แล้วก็เรียน skill อื่นๆได้ด้วยฮะ ซึ่งทุกๆ สิบ เวลเหมือนมันจะต้องข้ามขั้นด้วยการหาวัตถุดิบมาใส่ฮะ แล้วก็เวลอินเตอร์เน็ตต้องไปถึงเวลสิบด้วย สาม คนนี้เนาะทีม Cunning Hares ครับ Let's go อันนี้เป็นภารกิจสำรวจอะก็ไม่รู้ว่ามันจะมีได้สู้เยอะขนาดนั้นไหม แล้วก็นี่ครับ เราต้องช่วยเขาแฮกเข้าไปตามหา W Engine ไปไปไปเนี่ยฮะ W Engine ต้องปลดล็อกทางเข้าไปก่อน อันนี้บังคับสู้ครับ เข้าใจได้ ลองเอาเจที่อัพเต็มมาสู้ดูครับ อยากรู้ว่าตีแรงแค่ไหน ก็ถือว่าเข้าเยอะนะสำหรับที่ผมเล่นโหมด hard เนี่ย อืม อ๋อ ถ้าเกิดว่าเราหลบได้พอดี มันจะขึ้น slow ให้ฮะ โคตรเท่เลย ว้าว ว้าวขนาดเล่นมาสักแป๊บหนึ่งแล้วนะ ผมยังได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆกับเกมนี้เยอะเลยฮะ กิวเจมัน stationary ฮะ บางทีมันเล็งยากให้หนึ่ง ใช้กับบอสน่าจะดี อ่านี่ไงเราสับทางได้ เดี๋ยวนะอ๋อ
Is there anything?
โอเค ถ้าเกิดว่าไม่กดไว้ มันก็จะเปลี่ยนทางคืนฮะ แปลว่าต้องไปลากกล่องมา อ๋อ โอเค เป็น puzzle นั่นแหละ แล้วก็ดันขึ้น อึ๊บ ทีนี้มันก็จะกดไว้ไม่ยากฮะ เป็นเพราะมันเป็น puzzle แรกๆนี่แหละ ได้เดนนงเดนนี่ฮะ เนี่ย ฟาร์มของอร่อยอิ่มเลยกู นี่ ปุ่มแดงอันนี้เปิดอะไรเอ่ย อ่า โอเค เปิดทาง เออ ไม่งั้นเรากลับไม่ได้ฮะ อ่าไป เจอกล่องแล้วครับ เนี่ยฮะ กล่องที่เรามาหา ได้ W Engine ฮะ ที่หายไป อันที่เป็นสำรวจก็จะเน้น puzzle มากกว่า เน้นสู้แหละ เหลืออีกหนึ่งคำขอให้จัดการเนาะ จัดการคำขอ combat ฮะ แต่แป๊บนึงนะศัตรูที่เราต้องเจอ อ๋อ เปลี่ยนเซตว่ะ มันลอยได้เลยว่ะ เฮ้ย
Can you hear me, Wise?
ไหนลองดิ นี่ใช้ อี เจ เยอะๆหน่อย ไหนๆก็อัพมาแล้ว อืมเรียบร้อย อีก wave หนึ่งมาโอ้โหมาดิมาดิ skill E กูปลดล็อกแล้วเว้ยอะไรไม่ให้ตี เอ้ยชิบหายโอ้ยเหมาะเลยอุ้ยแต่ตีไม่ค่อยเข้าเลยมาดิผมใช้ skill หลบเอานี่โอ้ยโดนอยู่ดีมาค้างหลบ สวยว้าวเออ ว้าว skill E stun เอาอีเจออกมา อืมบิลลี่กลับมา หมดตัววู้เรียบร้อยแล้วปะโอเคเปิดทางต่อไปเลยฮะนี่ปะเออมาช่วยแล้วครับมาช่วยแล้วนักสำรวจจากสมาคมสวัสดีครับ ฮันน่าได้ rank S เลยฮะเรียบร้อยฮะคำขอเสร็จทั้งคู่แล้วครับ Polychrome ที่เราเก็บเก็บมาแล้วก็เอามาซื้อของใน shop ได้ครับซื้อแบบแหล่งสัญญาณตรงนี้ฮะสิ่งที่เราสามารถทำได้นะครับก็คือใส่โค้ดไงล่ะเฮ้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 วัวของฟรีเว้ยไม่รอหรอกมานี่เลย Zenless Launch คุณผู้ชมก็สามารถใส่ได้เหมือนกันนะครับใส่หมดอะ ซี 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 สองพันยี่สิบสี่ฟาร์มฟาร์มฟรีร้อยนี่ Zenless Gift ก็มีนะครับของฟรีดูกันครับว่าผมได้ของเยอะขนาดไหนนี่ได้ Polychrome โคตรเยอะรับหมดเลยฮะตูมเข้าให้โอ้โหสี่ร้อยหกสิบ Polychrome ขอบคุณครับทีนี้พอจะซื้ออะไรได้มั่งอย่าลืมไปเปิดอ่านข้อความด้วยนะครับบางทีมันแจก Polychrome หนึ่งอันหนึ่งอันเงี้ยอันนั้นก็คุ้มอยู่เราเอาที่เรามีอยู่สิบห้าอันครับ Master Tape สิบห้าอันของเรามาปรับความถี่ตรงนี้เผื่อว่าเราจะได้ของสิบครั้ง game กาชามันก็ต้องคอนเทนต์กาชาเนี่ยแหละโว้ย come on Master Tape โอเคได้ได้ B อ่ะได้ได้ B อีกแล้ว อุ้ยโอ้โหเปิดได้แล้วฮะบิลลี่คิดตัวละครมันเบิ้ลกันเลยปะวะถ้าแบบเราได้ตัวละครซ้ำแต่กูได้ตัวละครละสวยอ่าเนี่ยเนี่ยได้ A ก็คือตัวบิลลี่ฮะนี่ไงมันได้จริงด้วยฮะเออมันก็คือได้เงินคืนบ้างครับแปลว่าเราก็ซื้อได้เพิ่มปะได้สัญญาณเรือนรางมาซื้ออันนี้ได้อีกสองมีเท่าไหร่แล้วเนี่ยเนี่ยมีอีกสองเราเปิดอันนี้ได้เลยฮะผมรู้แล้วผมจะซื้อ Master Tape หนึ่งอันครับมันไม่ค่อยฉลาดใช่ไหมจริงๆผมควรซื้อ Encrypted Master Tape แต่ถ้าผมซื้อ Master Tape หนึ่งอันผมก็จะเปิดอันนั้นได้แปดเพราะว่ามันลดไงแล้วผมก็อาจจะได้ของไปซื้อ Encrypted Master Tape อ่าแน่แน่แน่แมทร้อยนี่เป็นไงล่ะมาเออโคตรจะเกลือเลยโอเคไม่เป็นไรฮะเราได้อันนี้มาแปดแล้วก็ได้มาหนึ่งร้อยแปดสิบใน shop น่าจะซื้ออะไรได้ปะนี่ไงฮะเห็นปะแมทร้อยเว้ยได้อันนี้อีกสองเรียบร้อยโอ้โหเปิดกาชาเพื่อเปิดกาชานี่สิบอันเราจะมาล้างคำสาปกันครับว่า GWpunch เป็นคนโชคร้ายนะฮะ Come on สิบครั้งต้องมาสิบครั้งต้องมามันต้องมา โอ้โหเปิดมาได้ B ไม่ดีเท่าไหร่อึ๊บเฮ้ยจริงอ่ะกูโดนแล้วเหรอเอ้ยเป็นอ่าอ่าไม่ไม่มีหน่อยเหรอฮึบอ่ากว่ากูจะได้นะเนี่ย encrypted เนี่ย เฮ้ย วู้มาแล้วเว้ยตัวละครใหม่ Piper Wheel เออใช้ hatchet ฮะใช้ขวานต้องงี้ดีวะขอบคุณครับผม rank A อ่ะอย่างน้อยได้ตัวหนึ่งอ่ะเพราะว่าเราเปิดสิบครั้งไงมันการันตีครับเอออ๋อลาก่อนน้องเอเลนของผม แต่ก็นั่นแหละครับ ถ้าเกิดว่าอยากเล่นเกมนี้นะฮะ สามารถไปโหลดได้ในลิงก์ใต้ description ได้เลย เปิดให้เล่นทั้งบน พี ซี Console iOS แล้วก็ Android แล้วก็อย่าลืมใส่พวกโค้ดที่ผมใส่ๆไปก่อนหน้านี้ด้วย จะได้เอารางวัลมาแลกซื้อตั๋ว แล้วก็เปิดกล่องกาชาครับ ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะไม่เกลืออย่างผมแน่นอนสำหรับวันนี้ Proxy ในตำนานอย่างผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้า and peace out.